หน้าหล่อตัวท็อปเข้าใหม่นะครับสำหรับตัว G นะครับเข้ามาแล้วเรียบร้อย สี่ ประตูยกสูงนะครับคันนี้ก็ถือว่าสวยเลยพี่นะครับรถปี สองพันสิบเก้า นะครับราคาดีๆนะครับอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้เลขไมล์แสนแปดนะครับแต่ออปชั่นครบเลย ราคานี้บอกเลยว่าฟรีดาวน์อยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะครับทะเบียนเก้าหน้า เก้าสามหกศูนย์ ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่หลายๆคนยังตามหาอยู่เพราะว่าได้ตัวท็อปราคานี้นะครับใครตามหาสีนี้อยู่บอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับคันนี้พร้อมขายแล้วเรียบร้อยนะครับก็ถามว่าเลขไมล์เยอะไหมมันก็ไม่ได้เยอะหรอกกับปี สองพันสิบเก้า ถ้าเทียบกับปีแล้วก็ถือว่ารถใช้งานนะครับคันนี้ก็ราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน แอร์หลังครบจบแล้วเรียบร้อยพี่นะครับผมให้ดูก่อนภายใน คือเบาะตรงตามรุ่นนะครับเบาะปรับไฟฟ้าพี่นะครับแล้วก็เกียร์ออโต้ นี่ครับ สีสวยนะใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับเดี๋ยวรายละเอียดนะครับคันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมในคลิปถัดไปได้เลยครับ ครับสวัสดีครับนะครับวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาถ่ายหน้าหล่อนะครับตัวหน้าหล่อปี สองพันสิบเก้า นะครับเป็นตัว สองจุดสี่ ตัว G นะครับเป็นตัว Double Cab PRERUNNER นะครับสีบรอนซ์เงินตัวนี้เลยนะครับก็ถือว่าสวยออปชั่นครบเบาะหนังแอร์หลังนะครับแล้วก็กล้องถอยมีให้แล้วเรียบร้อยแล้วก็ไฟด้านหน้าก็เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน นะครับ เก้าพัน ประมาณ เก้าพัน ไปๆ นะครับรวมทุกอย่างแล้วเรียบร้อยนะคือไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยเครดิตดีฟรีดาวน์ได้ครับรายได้เป็นสองเท่าซื้อได้เลยพี่รายได้เป็นสองเท่าของค่างวดเนาะนะครับเดี๋ยวเรามาดูความเดิมกันเลยนะครับระหว่างในส่วนของตัวด้านข้างนะครับอันนี้คือฝั่งขวาเนาะก็ถือว่าสวยนะครับแล้วก็ได้ยางของมิชลิน นะครับผมให้ดูก่อนนี่ครับยางมิชลินปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับสีสวยแก้มใหญ่ๆบอกเลยว่านุ่มแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของแกประหว่างกันชนนะครับสวยมากแล้วก็ไฟด้านหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ daytime แล้วเรียบร้อยตัวนี้ก็เป็นตัวในส่วนของตัวหน้าหล่อ นะครับสีดำเป็น Piano Black ตัวนี้เลยแล้วก็ในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะครับก็ให้ในส่วนของกระจกมองจุดอับด้านข้างนะครับก็ติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยแล้วก็กระจกมองข้างเป็นกระจกแบบพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าเนาะคันนี้ไม่มีกันสาดให้อยากได้แค่ติดต่อหาผมได้เลยนะครับโดยรวมถือว่าโอเคนะครับมือจับโครเมียมคัสซีนะครับไม่มีการตัดต่อหรือเชื่อมใหม่แน่นอนรถทุกคันมีการ warranty ให้ทั้งหมดนะครับว่าไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาแล้วก็คันนี้ข้อดีคือลูกค้าคนเก่าเขาติดตั้งในส่วนของตัวกันโคลนมาให้แล้วครับ นี่นะครับการมันไปโดนพวกคัสซีพวกอะไรเป็นสนิมอย่างนี้นะเขาใส่มาให้แล้วเรียบร้อยแล้วก็ด้านหลัง นี่ครับกันชนมีในส่วนของเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้ นะครับสองตำแหน่งแล้วก็กล้องถอยก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยพี่นะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนี่ครับ liner สวยๆนะครับ ไมล์แสนแปดก็ไม่ได้ใช้งานหนักอะไรขนาดนั้นนะครับสะโพก นะครับตัวเม็ดอาร์คตัวอะไรอยู่ครบเนาะ นี่พี่ นะครับใครตามหาตัวออปชันเยอะๆนะตัวนี้เลยตัว G นะครับตัว G นี่ครับ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างฝั่งนี้นะครับก็ถือว่าสวยนี่คือฝั่งขวา นะครับเดี๋ยวเรามาดูออปชันภายในกันดีกว่า นะครับออปชันภายในก็ตัว G นะครับก็จะได้เป็นเบาะหนังตรงตามรุ่นเลยนะครับได้เป็นเบาะหนังแล้วก็มีแอร์หลังแล้วเรียบร้อยพี่นี่ครับ สวยๆ โอ้โหรถกลิ่นหอมมากทำการสปาแล้วเรียบร้อยพี่ นะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหน้า นี่ครับตัวนี้ก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับเบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะ นะครับตรงนี้ก็เป็นหนังนะครับแล้วก็เกียร์ออโต้โหมด Eco Mode Power Mode นะครับหน้าจอเดียวกันกับตัว Fortuner เลยนะครับมีกล้องถอยเรียบร้อยนะพี่แล้วก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ มีทั้งซ้ายและขวานะก็ถือว่าสวยใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องยนต์นะครับว่าจะเป็นยังไงกันครับ มาครับมาชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันเลยนะครับก็เป็นเครื่องยนต์สี่สูบสิบหกวาล์วนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าพี่นะครับนี่ สอง จี ดี นะครับ เอฟ ที วี นะครับรหัสเครื่องเดียวกันกับตัว Fortuner พี่นะครับใช้เครื่องตัวเดียวกัน นี่เลยนะครับรอยน้ำมันเยิ้มรอยอะไรไม่มีนะแล้วก็หัวน็อตนี่สวยๆเลยพี่ นี่ครับฝากระโปรงตีตาโตโยต้ามาของแท้นะครับด้านข้างนะครับรถทุกคันมีการการันตีให้ทั้งหมดครับไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาตัวในส่วนของตัวน็อตตัวกิฟอะไรต่างๆนะครับครบจบเลยแล้วก็คันนี้ประวัติศูนย์โตโยต้านะครับเพราะว่าพวกแบตเตอรี่พวกอะไรเนี่ยก็เป็นของโตโยต้าอยู่นะแล้วก็ในส่วนของน้ำมันเครื่องเรามีการเปลี่ยนถ่ายให้ลูกค้าก็ไปนับหนึ่งต่อใหม่ได้เลยนะครับตัว nameplate นะครับคมๆครบจบแบบนี้ หัวน็อตสวยๆอีกฝั่งหนึ่งสีเดิมรอบคันนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวพลาสติกเนาะนี่ครับ ตรงนี้เขาเป็นพลาสติกกันรอยนะครับกันรอยเวลามันโดนยางเสียดสีตรงนี้นะ นี่ครับเขาจะใส่มาตามจุดพวกนี้ นะครับตรงนี้ก็เป็นพวกเม็ดอาร์คร่องการใช้งานมีนะครับยางกันลมนะครับมียางกันลมมันก็จะมาโดนตรงนี้นะนี่ครับมันก็จะเป็นร่องการใช้งาน นี่ครับรถทุกคันมีการการันตีโครงสร้างทั้งหมดนะครับไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนถ้าลูกค้าพบผมก็มีการรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกค้าก็ไม่ต้องห่วง ซื้อรถทั้งทีเลือกเต็นท์ดีๆพอนะครับเรื่องคุณภาพเราก็ที่หนึ่งของประเทศเหมือนกันไว้ใจเพชรยนต์ได้ครับรถที่นี่คัดเกรดอยู่แล้วนะครับก็ประมาณนี้เนาะส่วนลูกค้าที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงนะครับอยาก walk in เข้ามาเนาะผมอยู่มีนบุรีเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งกระบะส่วนใหญ่นะครับอยู่ตรงนี้ทั้งหมดใครอยาก walk in เข้ามา walk in เข้ามาได้เลยหรือลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดซื้อกับผมได้ครับไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพนะเตรียมเอกสารไว้ผมมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ทุกจังหวัดอยู่แล้วแล้วก็ผลอนุมัติผ่านผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับทั่วประเทศสุดท้ายนี้ครับก่อนลาจากกันผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยจะได้ไม่ต้องพลาดรถใหม่ๆสวยแบบนี้วันนี้ผมแมนเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ